นี้ ผมรับปากท่านแล้ว ผมจะมาคุยเรื่องว่านชักมดลูก คุณผู้หญิงจำไว้นะครับ
ค่ะ
ว่านชักมดลูกว่าเป็นของคุณนะครับ
ค่ะ
ท่านต้องจำไว้เลยและให้คุณมากๆมหาศาล ถ้าทำเป็น ถ้าทำไม่เป็นเอาว่านชักมดลูกไปกินเฉยๆ
ค่ะ
มันก็เหมือนกินมันกินเผือก ว่านชักมดลูกมันต้องมีส่วนผสมของมัน
ค่ะ
นะครับคุณจะเอาฤทธิ์ตรงไหน ว่านชักมดลูกเนี่ย คำว่าชักคืออะไรเปล่า ชักคืออะไรที่มันต่ำเนี่ยมันชักให้สูงขึ้น
ค่ะ
แปลว่ามันจะกระชับขึ้น อย่างสมัยก่อนคนทำงานหนักมดลูกต่ำๆบางคนก็คาช่องคลอดพอกินว่านเนี่ยมันจะชักขึ้น พอชักเข้าสู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่ามดลูกเข้าอู่
ค่ะ
มดลูกที่ดีนะต้องอยู่ในอู่นะครับอยู่ในที่ตำแหน่งของมัน นะครับมันจะ เมื่อมันอยู่ในตำแหน่งของมันเนี่ยมันจะสร้างฮอร์โมนได้ดี
ค่ะ
ทำให้ประจำเดือนไม่ผิดเพี้ยนเห็นไหม ท่านนึกดูนะมดลูกนะมันหนักอย่างต่ำมันต้อง 2-3 ขีด
ค่ะ
แต่ยาเนี่ยครับกินนิดเดียวว่ามันสามารถชักมดลูกให้สูงขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ท่านต้องนึกว่ามันมีฤทธิ์ขนาดไหนมันมีแรงมันมีพลังงานที่แรงขนาดไหน ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าชักก็คือกระชับ นะชักให้สูง
ค่ะ
นะอย่างหน้าท้อง ยานยานมันจะกระชับเข้าไปแขนห้อยๆมันก็กระชับเข้าไปมันจะดึงกระชับเข้าไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นว่านชักมดลูกนี่ท่านต้องจำไว้เลย นะครับมันมีฤทธิ์ในการกระชับ นะครับการกระชับแล้วมันเป็นของผู้หญิงท่านดูว่านกับหัวว่านเนี่ยผมจะยกให้ดูนะ
ค่ะค่ะ
เนี่ย
ของดีของดีค่ะค่ะ
เป็นเรื่องแปลกนะครับ ผมเนี่ย จะมาวิจารณ์เรื่องชักว่านชักมดลูกแล้วมันสับปะรดนะท่านจะถือผมนะครับเพราะ ผมเนี่ย84แล้วไม่นานมันก็ตายแล้วไอ้เรื่องมดลูกนี่รู้ แต่สำหรับผมไม่แย่นี่บอกตรงเลยผมรู้ว่ามันชักมดลูกเนี่ยให้คุณผู้หญิงยังไง
ค่ะ อ่า
เอาอย่างเงี้ยเพราะจะว่าชักมดลูกธรรมชาติมันสร้างให้มาเหมือนมดลูกผู้หญิงท่านดูดีๆสิครับ
ค่ะ
เนี่ยมดลูกเหมือนผู้หญิง นะครับมดลูกเหมือนผู้หญิงเพราะจะมารักษามดลูก
ค่ะ
มันจะให้บำรุงมดลูกเสริมสร้างมดลูกให้แข็งแรงแต่สำคนเดียวจะบอกผมจะบรรยายถึงรูปลักษณะซะก่อนเนี่ยมดลูกเหมือนผู้หญิงเห็นไหมเนี่ยแล้วแถมนี่
ค่ะ เห็นค่ะ
คุยแล้ว มันไม่หยาบนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่หยาบนะครับ
เป็นความรู้ค่ะ
คือบนเนินของผู้หญิงอ่ะ
ค่ะ
ของเราทุกคนมีขนน่ะ
ค่ะ
ไอ้มดลูกมันก็มีนะครับเนี่ยมันขนหยิกหยิกหย่อยเลยครับ
ธรรมชาติค่ะเป็นธรรมชาติ
นะ มันหยิกหย่อยเลยนะครับ
เป็นธรรมชาติของเขา
มันธรรมชาติเลยเพราะฉะนั้นว่านชักมดลูกเนี่ยนะครับมันธรรมชาติสร้างมาให้คนนี่คนเราเห็นแล้วรู้มันคือรักษามดลูก
ค่ะ ค่ะ
มันมีทุกอย่างอ่ะเหมือนคล้ายๆมดลูกเลยครับเพราะฉะนั้นว่านชักมดลูกของผู้หญิงจำไว้เลย ทำให้เรียกว่าทำให้ผิวพรรณเต่งตึง
ค่ะ
ประจำเดือนก็ประจำเดือนที่ไม่ดีก็ดีขึ้น นะครับมดลูกไม่ดีเป็นไงท่านรู้เปล่ามันจะหน่วงท้องน้อย
ค่ะ
ท่านผมรู้นะครับผู้หญิงเดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะ แต่ไม่รู้จะไปหายาที่ไหนรักษาหายากันไม่ถูก นะครับถามว่าวานชักมดลูกมีเฉพาะหมอเส็งเหรอไม่ใช่
ค่ะ
มีทั่วไป มีแต่ทำออกมาแล้วจะผิดกับผมคือที่สรรพคุณ ว่าของเขาได้ผลหรือของผมได้ผล นะครับเพราะจะ ผมบรรยายให้ฟังเนี่ยท่านต้องรู้เลยว่าเวลาซื้อว่านชักมดลูกกินน่ะเลือกยี่ห้อซะหน่อย
พี่คะขอเบรกขอเบรก
นะ ครับ
ขอเบรกค่ะขอเบรกสักสองนาที
เขาเป็น นะ
มีนะคะมีน้องอมรรัตน์บอกว่ากินแล้วขนนิ่มด้วยนะคะพี่ขาแล้วก็น้องก็อวบอิ่มขึ้นมาด้วยค่ะหนูอันนี้หนูอ่านตามที่เขาคอมเมนต์มาค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษด้วยนะคะ
ไม่ผมจะเรียนอย่างเงี้ย คน
ทุกท่านค่ะ
กินว่านนานๆนี่นะครับ ที่อวัยวะเพศนะครับ
ค่ะ
จะอูมขึ้นสวยงามขึ้น ปากช่องคลอดจะสวยขึ้น
ค่ะ
นะครับและอย่าเรื่องขนนี่นะมันจะเงาดำแบบ เห็นแล้วสะดุดตา เขาเรียกว่าเห็นว่าอันนี้แหละเขาเรียกสวยภายใน
ไม่ต้องหัวเราะคุณบัญชาคุณบัญชานั่งหัวเราะเรื่องจริง
อันนี้เขาเรียกสวยภายในนะครับเพราะฉะนั้นว่านชักมดลูกผมจะบอกเป็นผู้หญิงอ่ะ แล้วมันยิ่งกว่านั้นนะฮะ
ค่ะ
อย่าลืมนะ มดลูกไม่ดีคำว่าไม่ดีท่านต้องรู้ว่าท่านอาจจะไม่รู้อาการว่าไม่ดียังไงไม่ดีคือมันหน่วงท้องน้อยบ่อยเวลามีประจำเดือนก็ป่วยประจำเดือน
ค่ะ
แถมตกขาวด้วย บางคนคันด้วย บางคนเขาเรียกมุตกิจนะ
ค่ะ
ฮะมุตกิจ นี่ร้ายแรงกว่าตกขาวนะครับ
ค่ะ
เพราะไม่มีทั้งเขียวออกมาเป็นเขียวเขียวเหลืองเหลืองแล้วมันจะ พูดง่ายๆว่าเหม็นมาก
มีกลิ่นด้วยค่ะ
และกลิ่นตัวนี้นะ ไม่มียาในโลกที่ไหนรักษาหาย
ค่ะ
นะเว้นแต่ว่าหมอเส็ง เพราะผมเนี่ย สามารถ เพิ่มเติมสมุนไพรลงไปในสูตรว่านชักมดลูกแล้วเวลาท่านกินนะดับกลิ่นด้วย
ค่ะ
นะครับดับกลิ่นด้วยเพราะฉะนั้นว่านชักมดลูกนี่นะใครกินอกก็ใหญ่กินสัก 3-4 วันอกก็คัด
ค่ะ
เพราะถ้าคัดนะฮะท่านอย่าตกตาใจนะครับ คัดถ้าคัดมากลดยาหน่อยเพราะมันจะทำให้อกท่านใหญ่ขึ้น
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ใหญ่กว่าเดิมมากมายไม่ใช่อย่างเหมือนไม่ใช่เหมือนผ่าตัดนะท่านต้องเกิน36 นิ้ว32 นิ้วอย่างเงี้ยใส่เข้าไป ของเราไม่ได้ครับ
ค่ะ
ของผมคือธรรมชาติ อกสวยก็สวยแบบธรรมชาติบอกง่ายๆเลย นะครับเพราะยังว่าชักมดลูกก็ผิวพรรณก็ดี นะครับผิวพรรณที่ไหนมีเหี่ยวมีย่นเนี่ยมันจะตึงหมด ตึงหมดอย่างบางคนเนี่ยคลอดบุตรหน้าท้องลายๆลายเยอะกินว่านชักมดลูกซะหน่อยกินนานหน่อย
ค่ะ
ลายๆนี่เป็นเรียบไปเลย เนี่ยความมหัศจรรย์ของมัน แล้วว่านชักมดลูกอย่าลืมนะมันมีฤทธิ์ในการชักอะไรก็ ที่หย่อนยานเนี่ยมันจะสูงขึ้นเพราะนั้นมันก็มีฤทธิ์ในการกระชับช่องคลอดด้วย
ค่ะ
ข้อท่านของหย่อนยานเนี่ยมันจะกระชับเข้าไป นะกระชับเข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นว่านชักมดลูกมันทำให้ผู้หญิงมีเสน่ห์ และมีเสน่ห์ยิ่งกว่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับ ว่าคนที่เรื่องอารมณ์ทางเพศเสื่อมอ่ะ บางคน40กว่าๆก็เสื่อม30กว่าๆเสื่อมกันเยอะแยะ บางทีเด็กสาวๆเดี๋ยวนี้ก็มีเสื่อมนะครับมีเสื่อมเนี่ย ไม่มียาอะไรช่วยได้นะครับ ของเราคือเหมือนไวอาก้าผู้หญิง หรือเหมือนกับเกือบ หรือพูดง่ายๆช่วยให้เซ็กที่เสื่อมเนี่ย มันคืนกลับมานะครับแล้วถามว่ากินกี่วันถึงจะคืนเนี่ยไม่กี่วันเราก็คืนเลย เพราะผมบอกแล้วว่าผมเนี่ยออกฤทธิ์เร็ว ยาทุกชนิดหมอเสร็งต้องออกฤทธิ์เร็ว แล้วก็ต้องได้ผลตามคำพูดของผม นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือว่าที่สำคัญที่สุดเลยบางคนเนี่ยไม่มีน้ำหล่อลื่น
ค่ะ
ถ้าทำไงก็ไม่มี ถ้าทางหมอก็อะไรเหน็บเอาตกขาวก็เหน็บเอาแต่เราไม่ใช่ตกขาวกินหาย ใครที่ เรียกว่า อะไรเนี่ย ใครที่คันช่องคลอด
ค่ะ
ก็ กินมัชลูกมันจะหายไป แล้วมันจะกระชับช่องคลอดครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับอย่าลืมว่า เพราะฉะนั้นว่านชักมดลูกเนี่ย ผู้หญิงต้องรู้นะครับ ผมเนี่ยขายให้ฝรั่งกินนะ กินไปอาทิตย์กลับมาเลยกลับมาคุยผมเลยเขาร้องว่า
ค่ะ
my God my God ผมก็ไม่รู้จะกอดอะไร ผมนึกว่าให้ผมกอดซะอีก เสือกผมกอดไม่ไหวมันตัวใหญ่ นะครับเนี่ยอะไรอะไรเหล่าเนี่ยมันตลกอ่ะ แล้วท่านเชื่อไหม กลางวันโกรธกันเนี่ยผู้หญิงผู้ชายผัวเมียโกรธกันเนี่ย พอกลางคืนเนี่ยไม่มีใครรู้หรอกนอนเงียบ แต่ตื่นขึ้นมากินข้าวเรียกว่ายิ้มแย้มแจ่มใสกินข้าวโต๊ะเดียวกันได้ นะครับ นะแล้วเขาอยากเล่าให้ฟังอะไรเพราะว่าหมอน่ะทำให้ผมเนี่ยคล้ายๆว่าที่มีปัญหาก็ ภรรยาเนี่ยนะดีขึ้นภายในวันเดียวเพราะฉะนั้นใครที่จะโกรธกันอะไรนะว่านมันทำให้เราดีกันนะครับอย่าลืมนะครับ ผู้หญิงต้องจำไว้เลย ไม่ใช่สวยแต่ภายนอกไม่ใช่ทาหน้าทาคิ้วทาปาก
ค่ะ
แล้วสวยสวยผู้หญิงอยู่ตรงไหนหน้าตาสวยผิวพรรณสวยยอมรับที่หนึ่ง
ค่ะ
สอง กินจำไว้เลยกินตัวกินปากกินช่องคลอด
ค่ะ
เดี๋ยวกินช่องคลอดใครมียากินอาหารยังไม่มีหรอกมีแก่คนนี้คนเดียว นะเด็กแก่คนนี้มันผ่านมาเยอะมันรู้ว่าจะทำไมยาหาย เพราะฉะนั้นมีกลิ่นในช่องคลอดมีของผมหาย คนกินว่านชักมดลูกผมนะกินปากกินตัวหายหมดนะครับอย่าลืมนะ กินปากเนี่ยหอมเหมือนปากเด็ก
ค่ะ
บอกง่ายๆ เวลาท่านนะจูบกันแล้วจูบไม่เบื่อตรงนี้ระวังไว้
เนี่ยแหละเนี่ยแหละถึงได้มีปัญหาเรื่องปากเจอเนี่ยแหละค่ะ
เดี๋ยวตื่นขึ้นปากเจอแล้วครับระวังไว้นะครับ
<laughs> มีปัญหา
เนี่ยแหละครับเป็นเรื่องจริงนะฮะผมคุยเนี่ยมันท่านฟังอาจทะลึ่งมากทะลึ่งบ้างแต่ท่านที่ต้องการ
ตอนปากเจอเนี่ยค่ะ
คุณค่าอย่างเนี้ย หมอเส็ง
ค่ะ
ว่านหมอเส็งว่านมีขายทั่วไป มีขายเป็นร้อยๆไว้บริษัท
ค่ะ
มีถูกๆก็มี100 200ก็มี
ค่ะ
นะครับไม่กี่ร้อยก็มีแต่ของผมแพงหน่อย นะครับมีแพงหน่อยแต่แพงแต่ก็ ให้คุณภายในอาทิตย์หนึ่งหรือ3 วันก็ว่าได้3 วันท่านกิน3 วันเนี่ย หน้าอกคัดละ
ค่ะ
แต่คัดมากผ่อนยาหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นว่านเนี่ยถ้าผู้หญิงเป็นผู้หญิงนะครับไม่ว่าเวลากลางวันท่านจะสวย กลางคืนท่านก็สวยและมีเสน่ห์สำหรับ
ใช่แล้วค่ะ
คู่ครองด้วยนะครับท่านมีปัญหาเนี่ยเรื่องยิ่งเรื่องเซ็กส์นะครับ ฝรั่งเขามีฮอร์โมนของเราก็มีว่านนี่ครับไอ เรียกว่าไอรูปร่างเหมือนมดลูกเนี่ยตัวตลกนี่แหละครับแต่ศักดิ์สิทธิ์ไหม ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าฮอร์โมน ผมบอกให้ได้ผลยิ่งกว่า
ค่ะ
ยิ่งคนไม่มีน้ำหล่อลื่นเนี่ยจำไว้เลย ในโลกไม่มียาอะไรกินน้ำหล่อลื่น แต่ก็เบี้ยว่านของไอ้หมอเส็งนี่แหละ
ค่ะ
ว่านของไอ้หมอเส็งไอ้คนแก่คนเนี้ยกินแล้วมีได้
นี่ค่ะ
เนี่ยคือสรรพคุณที่มันมี สรรพคุณอย่างเงี้ยสร้างไม่ได้ นัก พวก ทางนักวิทยาศาสตร์ทางฝรั่งเขาก็ทำไม่ได้นะว่ากินได้คุณมีน้ำหล่อลื่นทำไม่ได้นะแต่เราทำได้ เราไม่ได้แพ้ฝรั่งทุกอย่างหรอกสมุนไพรของเราเนี่ยนะครับนะบางอย่างชนะยาฝรั่งนะครับ เพียงแต่คนทำไม่เป็นผมว่าเกาหัวอยู่เนี่ยไม่รู้มันทำไมทำไม่เป็นกันมือผมก็ปวดหัวเหมือนกัน แต่ผมทำมาผมก็บรรยายอย่างนี้แหละครับเหมือนคุยเวอร์หรือโม้เลย แต่เวลาท่านกินแล้วท่านเชื่อว่าหมอเส็งพูดจริงไม่โม้
ค่ะ
อีตรงนี้แหละมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ แล้วถ้า แล้วถ้าจะพูดเรื่องสมุนไพรอย่างเดียว นะครับจะเป็นยาไม่ได้บอกแค่นี้อย่าไปซื้อสมุนไพรอย่างเดียวกินจะกินได้กินน้อยๆได้ผลน้อยๆนะแต่ถ้ามีปัญหาเลยเจ็บป่วยเลยคือว่าน จำไว้ว่าว่านปวดท้องน้อยใช้ได้
ค่ะ ค่ะ
ตกขาวใช้ได้คันช่องคลอดใช้ได้ อัดแซกไม่ดีใช้ได้ อีตรงไหนที่มันไม่สวย ไอ้บุบบีบีเนี่ยกินเลยครับ
รีบทานนะคะ
มันจะเหมือนกับลูกโป่งโดนเป่าพองขึ้น นะครับแต่ต้องตรงนี้ต้องกินมากหน่อย ผมท่านเชื่อไหมผมนี่ คือ ยังไงว่าชักมดลูกเนี่ย ผมทดลองมาเยอะ
ค่ะ
คนกินว่านชักมดลูกนะ มาเรื่อง ความงดงามของเรื่องขนใต้ลมพานะ <laughs> ร้อง แลบลิ้นนะ แลบลิ้นนะ เห็นแล้ว
อ่า ดีใกล้ๆนั่งใกล้ๆเมียเนี่ยแอะแอะเนี่ย
พูดไม่ถูกเอาจริงๆและยิ่งผู้หญิงนะ หอมหอมหน่อยนะจูบปากหอมมากนะโอ้ วางเลยว่า ทิ้ง
เดี๋ยวก็
แม่งเลย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องรีบทานนะคะเพราะโควิดมาเราปิดแมสตลอดเราไม่ต้องกลัวปากเจอ
ทำ ผมเนี่ยแพ้ว่านมานานแล้วครับ นะพยานคนไหนของกินว่านผมสลบบอกง่าย
หนูขอปิดก่อนแล้วกันเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเช้ามาหนูปากเจอ
เอานะครับ ก็คุยอย่างนี้นะครับไม่รู้ว่าใครจะมาต่อว่าผมไหม นะครับแต่ว่านชักลูกขายมา20 ปีนะกว่าปีนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าใครกินแล้วไม่ดีอย่างนี้นะมาคืนผมดีกว่า
ค่ะ
มาคืนไม่ถ้าบางคนไม่ได้ตามที่ผมบอกเอามาคืนผมดีกว่านะครับมาคืนผมดีกว่านะครับแต่ผมเชื่อว่ามีคืนบ้างแต่น้อยบ้าง แต่ส่วนใหญ่ 90% ขึ้นไปต้องได้ผล
ค่ะ
เนี่ยก็คือว่าน นะครับท่านคือสมาชิกอยากให้คุยเรื่องว่านมั่ง
ค่ะ
เห็นว่าผมทิ้งไปนานผมไม่ทิ้งหรอกครับวันนี้ผมบรรยายให้ชัดๆนะครับนะเพราะฉะนั้นใครที่มีที่ฟังอยู่เนี่ยจะไปเปิดฟังใหม่มา
ค่ะ
ใหม่ก็ได้นะครับแล้วอีกอันหนึ่งมีลูกยากแท้งง่ายอ่ะเนี่ยว่าน กินแล้วไม่แท้ง กินแล้วเนี่ยพูดง่ายๆว่า
มดลูกแข็งแรง
คนสมัยก่อนนะกินว่านทุกคนคนท้องไร่ท้องนาในบ้านเขาต้องปลูกว่านไว้นะ รู้ป่ะคนท้องนาก่อนที่ทำอะไร สมัยก่อนไม่ได้เจริญเหมือนเดี๋ยวนี้นี่รถลาอะไรก็ไม่มีถนนก็ไม่มี
อยู่ทุ่งนา ทำไร่ทำสวนกันค่ะ
มีแต่ทางเดินของคนทำนาคนทำนาก่อนนี้ลูกมากไว้ว่าวันพอทำนาเสร็จหน้าเกี่ยวหน้าเกี่ยวทำนาเสร็จงานกลางวันเสร็จกันเนาะงานกลับมากินข้าวละ พอกินข้าวเสร็จโทรทัศน์ก็ไม่มีดู ก็เข้ามุ้งเลยนอนดีกว่า บังเอิญ
ทำอะไรคะนอนทำอะไรคะ
ในมุ้งมีตุ๊กตาอยู่ตัว กูเล่นอะไรไม่ได้กูเล่นตุ๊กตาดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องคนสมัยก่อนมีลูกมากเพราะเขารู้จักวานธรรมลูก
คุณแม่หนูว่าลูก5 คนนะคะคุณแม่ทองใบ
คุณแม่ผมก็8นะครับ
เดี๋ยวของหนูของแม่ทองใบ5ค่ะ
ว่านธรรมลูกทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
กิน เอามีผัวรักเดี๋ยวผมมาพูดเลยผมพูดง่ายๆแค่นี้นะครับ สำหรับว่านชมลูกผม ขอบรรยายไว้เพียงแค่นี้
ค่ะ
จำไว้อย่างเดียวมีเยอะในท้องตลาด นะ
ค่ะ
ถ้าคนไหนท่านซื้อของเขาแล้ว กินแล้วไม่ได้ผลตามที่ผมบอกแปลว่าไม่ใช่คนนั้นทำยาไม่เป็น
ค่ะ
นะครับก็